โอ้ยถึงสักทีโอ้ยอ่ะ
อืมอะไรเหรอ
เงียบตลอดทางไม่พูดเลยเหรอ
ไม่อยากจะพูดไม่มีอะไรจะพูดกับนาย
เอ้าโอ้โหไม่รู้ว่าจะมีอะไรสอนโอ้ยแม่งเทก็ จะเป็นจะตายโอ้โห
ไม่มีหรอกดูสิค่ำขนาดนี้แล้วง่วงจะตายแล้วโอ้ย
ง่วงอะไรงานกลางคืนก็ทำทุกวันอะไรเนี่ย
งานกลางคืนงานอะไรวะ
ก็งานนี้ไงที่ทำอยู่เนี่ย
งานอะไรวะ อ๋อ โอเคโอเคนึกว่างานอะไรงานกลางคืน
อะไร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 
ไม่มีอะไรไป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 อย่าคิดอะไรมากเลย
เออนี่มารู้ยังไงว่าต้องมาทำอะไรเนี่ย
รู้สิมาจับผีใช่ไหมล่ะล่าต่างๆ
เออมันก็เป็นแบบนี้ทุกงานแล้วเอารายละเอียดเพิ่มเติมสิ
ใช่ไหม อืม ก็เมืองนี้มันก็มีอะไรแปลกๆนะดูสิทำไมมันเงียบจังเลยวะ
ก็นี่มันบ้านนอก โอ้ดูข้างนอกทะเลทรายให้คนแบบเดินเหรอแบบโอ้ทะเลทรายสวยจังอากาศร้อนร้อนเดินดีกว่าใช่เหรอ
ก็ตอนกลางคืนทะเลทรายมันเย็นนะเนาะ
เออเขาไม่ใช่คนเขานอนกันหมดแล้วไงอ่ะเอาแบบ สงสัยนี่ไม่รู้จริงก็
โอ้โห
งานมาเนี้ยคือโดนจ้างมาจากเจ้าของเมืองเนี้ย
เขาก็ไม่ค่อยมาที่แบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในเมืองอะนะ
เออก็ติดสบายแล้วอะ ก็
<laughs>
โอ้มันก็จะ
อาจจะใช่ก็ได้
ในเมืองเนี้ยมันได้ข่าวว่ามันมีผีอะซ่อนตัวอยู่ในเมืองเนี้ยเราจะต้องมาหาผีก็คือโดนจ้างมาแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผีไปทำอะไรมาแต่ต้องหา
โอ้คนจ้างนี่เขารู้เลยว่านั่นคือผี
ก็ต้องรู้ดิโอ้โหไม่งั้นไม่มาจ้างเราหรอก
ได้ได้ไปดูกันไป
ก็ โอ้โหจะเอาไงดีเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย เมือง
เริ่มจากไหนก่อนดีล่ะ
เมืองเงียบขนาดเนี้ยโอ้โหแบบโอ้โหจะหาไงดีนะโอ้โหจะเดินดูนะ
โอ
เออ้ โอ้
กว้างมากเลย นี่ขนาดที่เล็กๆนะเนี่ย
นี่กว้างเหรอ นี่เล็กนิดเดียว โซนตรงนี้
มันก็กว้างอยู่นะ
มันเมืองเล็กๆโอ้โห
อื
คนมัน
ม
ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหก็คิดว่าผีคงไม่มีที่ซ่อนหรอกเมืองมันกว้างขนาดเนี้ย เราคงแบบ
เนี่ยนะ
คิดว่า
อุ้ย
เป็นไปได้นะเห็นเขาบอกว่าแบบรายละเอียดก็คือแบบน่าจะมีผีปลอมตัวเป็นคนในเมืองนี้
ผีปลอมตัวเป็นคน
เออ มาอาศัยอยู่ด้วยอ่ะ
อืมน่าสนใจ
ก็คิดว่าเราน่าจะเจอแหละป่ะงั้นเราคงต้องหาคนแล้วแหละป่ะ
แต่ว่าช่วงแบบนี้เนี่ยมันก็หายากเหมือนนะ
เฮ้ยลืมไปหรือเปล่า
ที่ไหนจะเปิดบ้างอะร้านสะดวกซื้อเหรอ
เซเว่นไง ไงเปิด24 ชั่วโมง
โอ้
ป่ะ
4 ชั่วโมง
เอาอะไรกินไหม
ไม่ข้าอิ่มแล้วกินอะไรมาระหว่างทาง
โอเค ไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องมาขอนะโอ้
เออ
โอ้
สวัสดีครับ
ก็ได้
สวัสดีครับอันนี้เซเว่นใช่ไหมครับ
โอ้
ครับ
โห
อ๋อ โอเคครับ
โอ้โห
มีอะไรแนะนำไหมครับของเหลือเนี่ย
ตอนนี้อ่ะพายมีพายคุกกี้ครับ
อ๋องั้นขอคุกกี้ครับขอคุกกี้
นี่ เนี่ย
โอเคนะเดี๋ยวไปเอาของส่งสดมาให้ครับ
โอ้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  โอ้
เฮ้ออะไรอะ
โอ้โอ้อะไรวะ โอ้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไซเบอร์พังที่
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไซเบอร์พัง เดี๋ยวผมจะรอเขาเอาไปนว่าระหว่างเนี้ยเราก็ยังไงคิดว่าไงมึงเนี่ยมีอะไรแบบผิดปกติไหม
ก็ยังไม่เห็นอะไรผิดปกตินะแต่เมืองนี้มันก็สงบเกินไป
เออก็จริงโอ้ก็จริงนะเมืองนี้มันสงบเกินไปอ่ะสงบจนดูเหมือนว่าผีมันจะคุมเมืองเนี่ยโอ้งั้นเหรออ้าว
ได้แล้วครับ
อันไหนไหนนะ
อันนี้ แถมพร้อมนมเลยครับ
โอเคครับผม
โอ้โหพนักงานแบบ
โห
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวโอ้ยลืมพกตังค์เงินสดมาไม่เป็นไรเรามี ตื้อชนะโอเคมามีรับไหมครับรับ
โอเค
ก็
ตื้อชนะไหมครับ
รับครับรับครับ
โอเคครับสแกนแล้วสแกนแล้วโอเคสแกนสแกน
รับรับครับ โอเค thank you ครับ
โอเคครับเนี่ยเรามีตื้อชนะไม่เป็นไร
โอ้ โอเค
อ๋อ
โอเคเลยนายจะจ่ายอะไรก็เรื่องของนายฉันไม่ยุ่งหรอก
เออยังไม่แต่มองของใหญ่นะอยากได้ดีเออเดี๋ยวผมมีเรื่องอะไรสอบถามหน่อยครับที่เกี่ยวกับเมืองนี้
ครับ
เออแบบได้ข่าวว่าเมืองนี้มันมีผีแบบอยู่ในเมืองนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ก็ใช่เลยครับ
อ๋อแล้วคุณเคยเห็นหรือเปล่าครับ
ไม่เคยอะครับแต่ว่าตรงเนี้ยคุณเห็นห้องตรงนี้ตามผมมานะครับ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ไปไป
เห็นอะไรด้วย
ครับ
ไปดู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  มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เนี่ยห้อง ห้องตรงเนี้ยปกติมันจะร้างครับแต่ว่ามีอยู่ห้องนึงอ่ะมีคนมาเช่าครับ
อุ้ย
งั้นเหรอ
ครับเนี่ยขึ้นบันไดตรงนี้ไปห้องแรกเลยครับข้างหน้าเลยบันได
เพื่อชุมชนนะ
อ๋องั้นก็คือเป็นคนมาใหม่เหรอหรือว่าอะไร
อยู่ๆเขาก็ย้ายมาครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวขอบคุณครับผมเดี๋ยวขอ
น่าสนใจ
ครับผม
ไปสืบต่อก่อน
นะครับ
โอเคครับ
โชคดีครับ
อี้อะไรวะอยู่ๆเขาก็บอกว่ามีคนย้ายมาใหม่ในเมืองนี้ซึ่งน่าแปลกวันนี้มันนอกเมือง
โอ้ เพิ่งย้ายมาซะด้วย
เออแล้วเขาบอกว่าตรงนั้นมันร้างมานานแล้วแล้วมีคนไปอยู่
โอ้ ล้างมานานแต่ว่าอยู่คนเดียวดิ
ก็คงใช่งั้นนั่นแหละมันน่าแปลกไง
เดียวหลายห้อง
คนที่ไหนเขาจะมาอยู่กันแบบต่างจังหวัดทั้งๆที่เขารู้ว่าที่นี่มีผี
ไปตรวจหน่อยไหมล่ะ
เออก็ดีเหมือนกันไปไปตรวจกันไปตรวจไปไปไป อื
โอ้สภาพก็ดูดีอยู่นะเนี่ยถึงจะบอกว่าล้างมานาน
ม เออไม่มีจริงด้วยเออเออเฮโอเห็นโหลครับเห็นโหลครับเออมีใครอยู่ไหมครับ
โอ้โห เคาะประตูบ้านอย่างแรงอะ
โอ้ยโอ้โหไม่พูดเลยด้วยเออเฮลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีขอรับ
เออสวัสดีครับขอเข้าไปหน่อยนะครับ
อืมภาษามันแปลกๆนะ
เอออันนี้ย้ายมาใหม่เหรอครับเนี่ย เขาไม่พูดด้วย
เอ๊ะ เขาไม่พูดด้วยฉันว่ามันแปลกๆนะ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงนะครับ
ผมเพิ่งย้ายมาใหม่ขอรับ
อ๋อเพิ่งย้ายมาใหม่ เราย้ายมาจากไหนครับเนี่ย
ย้ายมาจากเมืองเอโดะอะครับ
เมืองเอโดะเดี๋ยวไม่ได้เมืองเอโดะเดี๋ยว
โอ้โฮ
เออ
ยุคไหนแล้วนั่น
โอ้โหยุคไหนวะล่ะ โอ้โห คือผมว่าคุณน่าจะตามผิดอ่ะอันนั้นเมืองมันพังไปนานแล้วนะมันไม่มีอยู่จริง
ฉันว่ามันแปลกๆนะเนี่ย
มีได้ไงล่ะขอรับ
ผมไม่มีได้ไงด้วยโอ้โห
ไปทางนี้
แล้วคุณได้ยินเกี่ยวกับผีในเมืองนี้เปล่าครับ
ไม่รู้สิขอรับ
อ่า
ผมเป็นซามูไรมาหลายร้อยปีแล้วผมยังไม่รู้เลยขอรับ
โอ้ เออ
ร้อยปะหลายร้อยปี ฮะเดี๋ยวคนเดี๋ยวคุณยังดูแน่นๆนะ100 ปีอะไรอย่างของคุณเนี่ย
แน่นๆ
ไม่มีอะไรขอรับ
100 ปีเลยเหรอ
ผมไม่มีเลยเนี่ย แปลกๆวะอะไรลง100 ปีเอโดอีก
เนี่ย
อันนี้คนประเทศนะครับเนี่ย คนบ้านไหนเนี่ย
มาจาก เอ่อมาจากยุคเอโดะขอรับ
ยุคเอโดะเดี๋ยวอีเซไควะเนี่ย
ประเทศญี่ปุ่น
เอ้ยมีชาวต่างโลกเว้ย เฮ้ยซอสไม่ใช่ชาวต่างโลก ไอ้นี่มันมีพลังวิญญาณอยู่ ไอ้นี่มันเป็นผีแน่ๆ ฮะผีเดี๋ยว ใช่เปล่าวะ
ดูท่าจะเมาเหล้าด้วยดูสิถืออยู่โอ้โฮ
เนี่ยนะอันนี้กินอะไรครับเนี่ยโอ้สาเกญี่ปุ่น
ขอรับ
โอ้โห ชัดเจนเลย ไอ้นี่คนญี่ปุ่นไปครับเนี่ย
ผมเป็นชาวเทพนิสครับ
ชาวเลยนะ
ฮะ เอ๊ะ
เทพนิส
เย็บ
เอิ่ม
เออคืออะไร คืออะไร
เออ เออคืออะไร
ญี่ปุ่นขอรับ
อ๋อญี่ปุ่น
อ๋อ
Japan
ญี่ปุ่นอ๋อ
เกิดสมัย
อ๋อ
ศตวรรษที่18ขอรับ
18
ไม่ก็
เดี๋ยวนะถ้าศตวรรษที่18ก็ต้องอายุหลายร้อยปี เฮ้ย เดี๋ยว
ฉันว่ามันแปลกมากแล้วนะ
แปลกแปลกแปลกถอยมาเดี๋ยวมันชัดเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ชาวต่างโลกก็ผี
นายมีวิธีตรวจสอบไหมล่ะ
ยากอ่ะ มันเป็นหมอผีคุณก็ต้องรู้ดิ
เออเออนั่นดิกูเป็นหมอผีนี่เออ
เอ้าลืมตัวเองไปหมอผีเอาเข้าไป
โอ้
อุ้ยเอ้า
วะเออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ในเมื่อจับได้แล้ว จะฆ่าเจ้า
โอ้โหจะฆ่าด้วยมาดิเอ้ย
เฮ้ย
หนึ่งทีเออดิเอาดิเออสองเอาอย่างไร
เออโอ้โฮนี่ขนาดเป็นผียังไม่วางสาเก
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนี มันจะหนีมันหนีไปแล้วเฮ้ยยีอย่าไปไหนเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหนี เฮ้ยตามมาเกาะอยู่ก่อน
กลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
วิ่งไม่ทันโว้ยทำไมมันวิ่งเร็วกัน
หยุด
เฮ้ย
จังวะ
พวกนายหยุดเดี๋ยวนี้
จะวิ่งไป
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยใครอะเดี๋ยวนะ
ถ้าเจ้าถามว่าฉันคือใครน่ะเหรอฉันก็จะตอบให้ก็ได้นะ
แกคือใครอ่ะ
สวัสดีฉันดรบูเบล มาจากบริษัทมิสเตอรี่คอร์รัปชัน
เออ
โอ้
บริษัทไอ้บริษัทบ้านั่นมัน เฮ้ย ไอ้บริษัทที่
หุบปากไป ไอ้เจ้าข้างถนนเอ้ย
ตัวด่าข้างถนนเนี่ยแต่บอกว่าแต่งตัวเหมือนโจรเนี่ย
น่ารังเกียจชะมัด
ก็ไม่ได้โจรไอ้พวกนี้มันเลวกว่าข้าอีกไอ้พวกนี้มันใช้ประโยชน์จากคุณไสยต่างๆเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง
ใคร
โอ้
ไอ้พวกนี้มันชั่ว
ว่าล่ะ ใครว่าเพื่อความต้องการของตัวเองกันล่ะเพราะเราทำเพื่อให้อนาคตของโลกนี้อ่ะดีขึ้นยังไงล่ะ
โลก
โห
เอาล่ะ
ที่พวกแกต้องการนะสิ
เอ๊ะดูท่าก็ยังคงมีพวกหัวโบราณอย่างพวกนายนะที่คอยขัดขวางพวกฉันน่ะ
อะไรครับเนี่ย
งั้นเอาเป็นว่าฉันจะแสดงให้ดูตัวเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ มานี่หน่อยสิเจ้าผลงานชิ้นโบแดงของฉัน
เฮ้ยไอตัวนั้นมัน
นี่
ไอ้นั่นมัน
ไอตัวที่เจอในตึกหนึ่งตึกไอ้นั่นนี่หว่านึกว่าพี่ก้าวยิงทิ้งไปแล้วล่ะ
น่ากลัว
อ๋อเคยเจอกันแล้วสินะ งั้นก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความแล้วกัน
เคยเจอ
จัดการมัน
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ดูเฮ้ยโอ้โอ้ไม่ไอผีปุ่น
เฮ้ย เออ
ผีปุ่น
อ้าวอ้าว เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ผีปุ่นโอ้โหไม่นะเอ้ยจะไปช่วยยังไงดี
รีบๆหน่อยเราไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ
พูดเองเลย
เฮ้ยโอ้ตายแล้ว
เออ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะสีดำ
นั่นมาแล้วเฮ้ยโอ้ยเก็บไปแล้ว
ฉันขอแล้วนะ
ๆอะไรอะ
เฮ้ยนั่นคืออะไรอะบอกไว้ก่อนดีเฮ้ย
เอ๊ะมันคือดวงวิญญาณยังไงล่ะ
ดวงวิญญาณ
วิญญาณ
ดวงวิญญาณที่เอาไปทำของพวกนี้ยังไงล่ะอย่างเจ้านี่ก็เป็นดวงวิญญาณชั้นสูงเหมือนกัน
เฮ้ยพวกแกนี่มัน
โอ้อะไรครับเนี่ย
อ่าไม่ต้องพูดนะฉันก็เบื่อเบื่อที่เบื่อฟังนายแล้วเหมือนกัน
โหเดี๋ยว
ใครอยากเป็นคนเธอล่ะ
เอาล่ะ
พวกคุณต้องการอะไรกันแน่อะ
ต้องการเพราะฉันไม่เคยต้องการอะไรหรอกนะก็แค่สร้างอนาคตของโลกนี้ให้ดียิ่งขึ้นยังไงล่ะ
อนาคตที่ว่าคืออะไรล่ะ
เชื่อมันนะ
ก็คือการนำเทค พวกไสยศาสตร์กับเทคโนโลยีสมัยใหม่มารวมกันยังไงล่ะ
เฮ้ยบ้าเอ้ยสองสิ่งนี้มันไม่ควรอยู่รวมกันเลยด้วยซ้ำต่างคนมันควรต่างอยู่ธรรมชาติกับเทคโนโลยีมันไม่ใช่สิ่งที่ควรเข้ากันเลย เฮ้ยใจเย็นไหมคาถาเขาไม่ได้ยิน
โอ้ ดูท่าแล้วใกล้หมดเวลาแล้วสินะ ไปเรากลับกันเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ฉันคงไม่มีเวลามาเสวนากับพวกนายแล้วล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนีเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
ไปกันเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
หยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปแล้วเอาไงดีครับเนี่ย
ตามมันไปไหมหรือว่า
โอ้โห
ไม่น่าจะทันแล้วล่ะ
โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่งดูก่อนเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหายไปเลย โอ้
หายไป
หายไปแล้ว
มันจะวายอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เป็นองค์กรคนไม่คุ้นเลยอ่ะ
เป็นองค์กรที่ชั่วร้ายมาก เฮ้ยฉันยังไม่ค่อยรู้อะไรกับเกี่ยวกับมันเท่าไหร่แต่มันชื่อดังมากเลย
ชื่อดังโอ้แบบนี้แปลว่าผม search Google ก็เจอใช่ไหม
ไม่ชื่อดังในความหมายของพวกนักไสยศาสตร์ต่างๆเขารู้กันหมดเลยแต่ว่า คนธรรมดาคงไม่รู้หรอก
อ้าวเฉยเลยเฮ้ยโอ้ยก็จริงกับผมเป็นแค่คนธรรมดาที่เจอไม้กระทาโดยบังเอิญ เฮ้ยซอสแบบนี้ไม่ได้การนะเดี๋ยวมาว่าตัวเป้งมันจะปรากฏมาแล้วนั่นแหละสิ่งที่ทำให้สมดุลระหว่างคนและวิญญาณมันสูญเสีย เนี่ยนายต้องรีบกำจัดองค์กรนะให้สิ้นซากเขาแหละโอ้โหจะเอาไงอะให้คนเดียวเนี่ยนะไปสู้กับองค์กรใหญ่มโหฬารระดับโลก เฮ้ยน่ามันมีสักทางแหละ
เราก็น่าจะมีคนบ้างนะ
เออโอเคครับก็เอาไงเนี่ยโอ้โหแบบโดนกลับไปผมก็ต้องซ้อมอีกใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
ไม่เงยมาเสียเที่ยวเอ้ยไม่เป็นไรเราก็ได้เดียผมกำจัดไปแล้วเฮ้ย โอเคได้ตังค์อยู่ดีไม่เป็นไรชิลแบบปี้ไม่ต้องทำอะไรด้วย
เออน่ะนี่นะ
แหมช่างมันก่อนตังค์สำคัญกว่าไปแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ยซอส
โอเค
แต่จะบอกว่าตังค์สำคัญกว่าไม่ได้นะสมดุลของธรรมชาติมันสำคัญกว่าเออค่อยว่ากันไปก่อนเร็วเอาตังค์ก่อนวิ่ง